ผมนายสมศักดิ์อันแสน นี่มาสองคน ครอบครัว สมใจตะนาสอนเป็นภรรยา มาทั้งสองก่อนนี้แม่บ้านเราเคยมา แต่ว่ายังจบจบไม่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ไอ้นี่ คุณแม่แม่หมอสวรักษ์ ที่ไปไปออกบูธอยู่บ้านดงน้อยวันนั้นอ่ะ ผมเห็นเขาพูด ผมก็เลยรีบ สมัครกับแกให้เบอร์โทรเบอร์อะไร แต่ไม่ยังไม่ได้ให้สมัครกับยายสุวรรณ เออวันนี้ก็ยายสุวรรณก็ตามตามด้วยแต่ว่าผมสมัครกับ อาจารย์หมอ แม่สวรักษ์ ครับวันนั้นก็ไปหลายคนผมยังจำชื่อไม่ได้ผมยังหน้า หลายหลายคนอยู่ พี่โต้งก็รู้รู้จักอยู่พี่โต้งเพราะเคยมากินอาหารบ้านเรา ไอ้นี่ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอก ก่อนเรียน ก็ก่อนเรียนแล้ว ก่อนนี้ก็อยู่บ้าน ก็ไป พกศีล ไป เข้าพรรษากับคุณยายกำลังกำลังฝึกตัวเองกำลังหัดตัวเองจะ ทำในสิ่งที่ที่ตนคิด หรือว่า พี่น้องญาติพี่น้องผู้สูญเสียตายไปก็จะไปทำทำเป็นพิธีกรในพิธีทางศาสนา ในการ ทำบุญ เอ่อพวกอุปสมบทอย่างนี้ถ้าไม่มีใครเข้าไป ผมไปเจอผมก็เข้าไป ผมจะเข้าไปพิธีในในพิธีก่อนเลยจะเข้าไปตรวจดูแลอาสนะสงฆ์อะไรอะไรต่างๆผมจะเข้าไปก่อนนี้ผมก็ไม่เคยหรอกแต่ว่าก็เหมือนคุณแม่เสมอนี่แหละรุ่นเดียวกัน ก่อนนี้ก็เคยไปร้องไปรำ หน้าห้านหมอลำเนี่ยเขาก่อนเขาเขาเรียกหน้าห้านหมอลำหน้าเวทีหมอลำเนี่ย จะออกก่อนเพื่อนเลยพ่อใหญ่เสียงคำพาจะเชิญเพราะว่าเป็นนักร้องออกเวที คืนละ พันห้าร้อยบาทต่อวง พ่อสุเทพคงหา ก่อนเนี้ย เทพประจักษ์ลำเพลินแต่เคยได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืมหลายหลาย หลายยี่สิบปีแล้วเออเทพเทพประจักษ์ลำเพลิน เออก็ไม่ไม่ไม่มีไม่มีอะไรมากหรอกก็ก็ ก็ไอคน ที่แนะนำก็ ก็ยังน้องสาว เขาก็ไปปฏิบัติเหมือนกันแต่ว่าเขายังไม่ไปมาปฏิบัติตรงนี้แต่เขาไปปฏิบัติที่อื่นที่วัดที่อะไรเขาไปไป ตามที่สถานที่ต่างๆเขาก็ไปแต่ว่ายังไม่มาปฏิบัติที่ตรงนี้ แต่ คาดหวัง คาดหวังก็ยังไม่ <laughs> ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่ายัง เออยัง เอออะไรล่ะยังยังยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่ความคิดความมาคิดอ่านอะไรก็แค่ เออศึกษาก็ป สี่ เนาะอืมก่อนนี้ถ้าได้เรียนอ่ะ บอกลูกบอกหลานแล้ว มันไม่ได้หนังสือ ถ้าพ่อเรียนนะถ้าตาเรียนนะ ไอเป็นครูใหญ่แล้วอืมนี่ตรงนี้เออมานี่มาถึง ความความประสงค์ ความประสงค์ต้องการเป็นอาจารย์หรือไม่ ไอ้นี่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าความรู้น้อยสาธุสวัสดีครับ